สมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งท่าน ก็กดปุ่มให้ผ่าน ญัตติที่จะให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ ขึ้นมาถอดบทเรียนขึ้นมาศึกษาขึ้นมาพิจารณาการเลือกสวชุดใหม่แล้วนะครับ มีสิบท่านที่ไม่เห็นด้วยก็เท่ากับมีคนเห็นด้วยกับญัตตินี้หนึ่งร้อยหนึ่งท่าน และมีคนไม่เห็นด้วยสิบท่าน และมีจำนวนหนึ่ง งดออกเสียง นะครับก็เป็นอันว่าสภาตั้งกรรมาธิการชุดนี้นะครับหมายถึงวุฒิสภานะครับตั้งคณะกรรมาธิการชุดนี้ขึ้นมา พิจารณาศึกษา ปัญหาการเลือกสวที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าไฮไลท์ที่ผู้คนสนใจมาก ก็คือการอภิปราย ของสวชุดปัจจุบันที่ชื่อสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะ คนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสวตัวตึงคนหนึ่ง นะครับอภิปรายทีไรเมื่อไหร่ก็ตาม ก็จะมีประเด็น ให้ทัวร์ลงบ้างให้งานเข้าบ้างอยู่ตลอดเวลา แต่สวกิตติศักดิ์ ก็ประพฤติตนเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด เมื่อวานนี้ที่ผู้คนสนใจกันมากนะครับในการอภิปราย ในวุฒิสภาก็คือ สวกิตติศักดิ์พยายามอธิบายความว่าทำไมต้องตั้งคณะกรรมาธิการ และก็ชี้ให้เห็นว่า ทำไมสวชุดใหม่ที่ยังไม่ได้ถูกรับรองเนี่ย นะครับ มาวิพากษ์วิจารณ์สวชุดเก่าที่กำลังจะหมดวาระไปนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมยังไงอะไรต่างๆอันนั้นก็เป็นวาทกรรมว่ากันไป นะครับพูดอภิปรายกันไปในสภา แต่สิ่งที่ผู้คนฟังแล้ว ต้องลองเอ๊ะหรือว่าฉุกคิดขึ้นมาทันทีก็คือว่า สวกิตติศักดิ์นะครับได้บอกชัดเจนว่า อาจจะมีสนชใหม่ ประโยคทิ้งท้ายตรงนี้แหละครับที่ทำให้ ผู้คนจำนวนไม่น้อย ต้องเอาไปวิเคราะห์ เอาไปคิดกันต่อว่าการที่สวกิตติศักดิ์ ออกมาพูดว่าอาจจะมีสนชใหม่เนี่ยหมายถึงอะไร สนชนั้นเป็นคำย่อของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยมักจะเกิดขึ้น หลังจากการปฏิวัติรัฐประหาร เมื่อมีการปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็ต้องมีสภา เมื่อไม่มีสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน คณะปฏิวัติรัฐประหารก็จะแต่งตั้ง กลุ่มบุคคลจำนวนหนึ่งมาเป็น สภานิติบัญญัติแห่งชาติครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สวกิตติศักดิ์ อภิปรายในสภาพูดถึงสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ทำให้ผู้คนอดคิดไปไม่ได้ว่า นั่นคือก่อนจะมีสภานิติบัญญัติได้ก็ต้องมีการปฏิวัติรัฐประหาร นั่นหมายถึงว่าสวกิตติศักดิ์ กำลังกระบอกกับสังคมหรือไม่ว่า ถ้าการเลือกสวมันมีปัญหายุ่งยากมากมายนักเนี่ย อาจจะมีสนชใหม่นั่นหมายถึงว่า ทำให้อาจจะต้องมีการรัฐประหาร เกิดขึ้นอีกหรือ นี่เป็นคำถามที่ผู้คนในสังคม ขบคิดเรื่องนี้กันพอสมควร แต่หลายคนก็บอกว่าสวกิตติศักดิ์ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะพูดเกินเลยไป นะครับอาจจะเพียงต้องการ ขู่ ใครบางคนอาจจะเพียงต้องการขู่สว ชุดใหม่ที่ยังไม่ได้รับการรับรองจากกกต.มากกว่า ไม่ได้คิดว่า จะนำไปสู่การตั้งสภานิติบัญญัติจริงหรือไม่ นะครับไม่มีใครรู้ ขณะเดียวกันคนจำนวนไม่น้อยก็อาจจะมีความคิดว่าหรือมีผู้คนในประเทศนี้ในบ้านเมืองนี้ ที่คิดเหมือนกับที่สวกิตติศักดิ์พูดจริง คือไม่ใช่แค่ขู่ครับแต่คิดจริง ผมคิดว่าเรื่องนี้ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพวกเรานะครับ ว่าเรามองว่าคำพูดของสวกิตติศักดิ์นั้น เป็นแค่เพียง คำขู่ หรือเป็น ความคิดของท่าน